เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ภาคบ่ายๆเย็นๆแล้ว 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 งานรื้อนั่งร้านก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะ อยู่คากองพนนทึกอยู่ตรงนี้ ด้านบนโบโน้นก็ มีลูกศิษย์ลูกหามีช้อนสังรำมีชอบมีโอ พ่นสีอยู่โน้นไม่หยุดไม่ถอยก็วัชรินทร์จิตตวิชิรานนท์ สังวานเมาไทยสงฆ์นะ แบกเข้าแบกออกอยู่นี่ก็คือหน่อยนะ แล้วก็โยมเหลียวนะ ทีมตาข่ายก็เห็นตาข่ายอยู่นี่นะเตรียมตาข่ายไว้มัด เตรียมตาข่ายไว้มัดนะ ถ้าปะปูนอยู่ก็มีพวก บุ๋มเจริญตลาดแก้วพวกจึงสุนันทาวงศาเทียม ตานีห้องประมงนะ รัศมีประดับวงเชิดใจทน พวกนี้พวกถวายแรงถวายงาน อะไรมันไม่ใช่งานง่ายๆแล้วมันก็สูง ตามภาพนั้นเลยนะมันก็สูงขึ้นไป10 กว่าเมตรมันก็สูงนะ แล้วก็รื้อตรงนี้เรายังหาวิธีอยู่ตรงนี้ จะเอาแบบไหน <laughs> ก็เลยมาเอาแถวนี้ก่อนนะ ตัดมาเรื่อยๆตัดมาเรื่อยๆนะ ทุกคนตั้งใจกันมากนะ อันนี้หน้างานตามภาพที่เห็นตรงโน้นก็ช่างแดงน่าจะเชื่อมอยู่โน้น ตรงนั้นเรียกว่า ซุ้มบัวบริเวณ ซุ้มบัวพระหยกมรกตนะ กำลังทำอยู่ตรงนั้นช่างแดงนะ ก็คิดว่าวันพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ปะปูน ถ้าเร่งเร่งหน่อยก็น่าจะได้ปะปูนในวันพรุ่งนี้นะก็จะได้รื้อนั่งร้านตรงนั้นด้วย ส่วนตรงนี้พระมหาที่นั่นก็เมาสีเคลือบอยู่เนี่ย มาเมื่อไหร่ก็เมาเมื่อนั้น อันนั้นก็ทำงานลูกศิษย์ถวายแรงกัน หลายท่านเข้ามา คุณโยมดำรงจิตนะ คุณโยมพิไลลักษณ์ ชนิดาภานะมีแต่คนชื่องามนามเพราะเข้ามาฟังกัน แล้วก็บงการ คนบงการก็มา <laughs> ไม่ธรรมดาเห็นไหม เวลาลื้อไปแล้วมันก็จะเหลืออยู่แค่นั้นน่ะทีนี้มันไม่รู้จะไปทางไหนต่อ เพราะมันสูงเห็นไหม พอลื้อไปมันตั้งกันไปน่ะ เห็นไหม อันนี้ก็กล้องกาดนะกล้องกาด กล้องกาด จูชื่อจู คุณโยมจูนะ อันนี้เป็นมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้ทำงานกัน ขวัญเรือนนะ ครูบาโตอยู่ด้านนอกโน้นมองเห็นนะครูบาโตอยู่เหลี่ยมโน้นเห็นละ เห็นครูบาโตละนะ บนโน้นช่างแดงนะ บนโน้นสังวานแล้วก็ วัชรินทร์นะ พระอาจารย์ ก็คงพูดได้นานไม่ได้นะเมาสีพันทิพย์นะ โอ้โหนี่ก็พรุ่งนี้ก็ว่าจะเอาตรงนี้ให้สำเร็จเนี่ยตรงเนี้ย พรุ่งนี้ว่าจะเอาตรงนี้ให้สำเร็จนะพรุ่งนี้นะ ก็ต้องลองกำลังกันดูว่า จะสำเร็จไหมนะ สาธุนะ คุณโยม นงน้อยเหรอน้อยเหรอ คุณโยมพิสิทธิ์นะ เข้ามาชมกันที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้ก็จะเห็นด้านนอกด้านในด้านที่พ่นแล้วสีเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือฝีมือในการทำงาน มองไปโน่นก็เป็นวิวโน่นไกลๆเลย นะ ก็ด้านบนๆโน้น ก็ปั้นนะ ก็มีหลายจุดนะพระอาจารย์ไม่ได้ไปทั่วๆนะนี่ก็ กำลังแต่งปูนกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคล่องเลยนะ อันนี้ตามภาพเลยนะแต่งปูนกัน คุณโยมสมใจนะเนี่ย เห็นไหมความที่ทำงานบ่อยๆก็จะคล่อง ทำเป็นหมดนะ รัศมีก็มาช่วยในปลายพรรษา หลังจากไปเลี้ยงหลานนะ ทำงานวัดมาปวดหัวแล้วเลี้ยงหลานปวดหัวยิ่งกว่า <laughs> เลยมาถวายงานพระอาจารย์จะได้หายปวดหัวนะ คุณโยมวิมลนะสาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่ก็คือ มหาวิหารที่เรากำลังรื้อนั่งร้านภายใน ทีมพ่นก็พ่นลูกศิษย์ลูกหานะ พระมาธินาถแพ้กลิ่นพวกนี้นะไปนอนสมเลยเข้ามาทีไรก็กลับไปนอนสมทุกที คุณโยมพงพันธ์นะ พงพันธ์ คำว่าพงพันธ์นี่เป็นศัพท์ที่ลึกๆนะพงพันธ์เนี่ยนะ เอาละนี่คืองานที่ทำงานกันอยู่นี่ก็ปะปูนเห็นไหมปะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปะแล้วก็ปั้นปั้นปั้นไปด้วย สร้างกรอบภายนอกสร้างกรอบภายใน แล้วมันก็สูงหน้าต่างนี่สูง8 เมตรนะ ช่องนี้ก็จะ หน้าต่างที่เป็นไม้ขึ้นไปก็2 เมตร 15แล้วเหลือขึ้นไปนู่นก็เป็น ตั้ง4 เมตรน่ะ4 เมตร 5 เมตรก็เป็นสเตนกลาสนะ เป็นสเตนกลาสนี่เขาปะเห็นไหมเขาจะปะมีคน วิเชียนเข้ามา วิบูลเข้ามาทองกาย เข้ามานะบางคนก็คุ้นชื่อเลยอย่างทองกายเนี่ยนะคุ้นชื่อ อันนี้หน้างานนะ โอ้นั่งร้านระวังด้วย นั่งร้านต้องระมัดระวังนะ อุทัยนะ อุทัยพระอาทิตย์อุทัยก็คือโผล่ขึ้นมาอุทิศ ดวงตะวันอุทัยส่องฟ้าคืออุทัยก็คือโผล่ขึ้นมาให้เห็นเรียกว่าอุทัย พระอาทิตย์อุทัย ดวงตะวันอุทัยส่องฟ้าอย่างนี้นะอุทัย หลานจอมผาก็มานะสุพรรณก็เข้ามาสาธุกับทุกท่าน อนุโมทนากับทุกๆคนพรุ่งนี้เจอกันหลายคนน่าจะมา แล้วก็โรงทานก็น่าจะมาเหมือนกันพรุ่งนี้นะ วันนี้กิน อะไรกันบ้างก็ไม่รู้ ถามว่ามีอะไรกินไหมจักว่าสิ <laughs> คำว่าจักนี่คืออะไรก็อธิบายเองมีอะไรกินไหมถามพวกว่างจักว่าสินะ ออกมาหายใจก่อนไม่ไหวนะ นี่เราก็จะขนมา อิฐมวลเบาใครมาที่วัดป่าภูผาสูงก็ร่วมบุญได้ก้อนเป็นก้อนๆแบบนี้นะ ก็ร่วมบุญได้เราต้องใช้อีกพอควรเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นพวก อันนี้พวกยูคาลิปตัสก็จะขนไปนะ ตอนนี้มีจุดหนึ่งมูฟไปทางโน้นนะให้แม่ชี มูฟไปทาง กุฏิแม่เผากับไปกวาด ทำความสะอาดบริเวณนู้นก็ต้องการทำบริเวณนู้นให้สะอาด ไม่อาจที่เรารื้อลงมาอาจทำประโยชน์ได้พอสมควรอยู่บ้างเหมือนกันแต่ว่า ก็ผุๆบ้างแล้วนะ คุณโยมยศพล ยศพลเข้ามานะนี่ก็ อันนี้ก็ทีมนี้นะ นี่คือการปะต้องดูด้านนอกนี่เลยเห็นเลย นะปะ นี่ก็ ทั้งเชื่อมก็คูบโตนะทั้งปะก็ปะแบบเนี้ยนะ ก็เป็นการเป็นงานบริเวณนี้ที่ทำงานกันอย่างแข็งขันทีเดียวนะ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน แล้วก็อนุโมทนากับลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านนะ คุณโยมบัวลักษณ์นะหลายๆท่านพระอาจารย์ระยะหลังนี้จะอ่านชื่อก็ หลายๆท่านเข้ามาก็เป็นเกียรติจากกันและกันนะ เข้ามาที่ภูผาสูงเฟสก็เป็นเกียรตินะ แล้วก็ทางเราก็เป็นเกียรติแก่ท่าน ทุกคนก็ต่าง เห็นความดีของกันและกัน โลกนี้มันจึงจะสรรสร้างนะ พโยมธนวัฒน์นะ ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนนะกฐินวัดป่าภูผาสูงวันที่7พฤศจิกายนวันที่6โฮมบุญ ผา7ปากช่องวันที่14วันที่13โฮมบุญ ก็เป็นบุญกฐินสร้างมหาวิหารพุทธปริพานตามที่เห็นนี่แหละนะ ก็เอาเงินมาซื้อข้าวซื้อของอย่างที่เห็นนี่แหละ ถามว่า มีผู้บริจาคมาพอไหม สมบูรณ์พูนผลไหม ก็พอเป็นพอไปได้ตามสมควรนะ ขาดเหลือก็พี่จันศรีประภาของดำเนินการออกบ้างลูกศิษย์บางท่านที่พอมีตังออกบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าจะให้สมบูรณ์พูนผลมีมาก เหมือนที่อื่นก็คงไม่นะ ก็ทำไปอย่างนี้แหละนะ สาธุกับคุณโยมน้ำฝนเข้ามาเช่นเดียวกันนะ ไล่กันไปแล้วก็ด้านนอกก็จะมีการตั้งนั่งร้านเพื่อจะทำงานด้านนอก ถ้าไม่ตั้งนั่งร้านขึ้นไปก็คงไปพ่นหรือว่าทำงานไม่ได้เหมือนกัน การปะปูนก็ เป็นไปด้วยดีเพราะว่าฝ่ายตาข่ายถ้าได้มัดไว้แล้วทีมปะก็ปะตามกันไป เป็นงานที่ขมักเขม้นกันมากๆนะแล้ววันพรุ่งนี้ ก็จะมีการรื้อภายในก็เรียกว่าขอแรงบรรดาลูกศิษย์ลูกหา มา ช่วยกันในจุดนี้ก็คือคนที่แบกมาใส่รถนั้นมันมีเยอะแต่คนที่จะรื้อได้แล้วก็ต้องระมัดระวังนะมีน้อยนะ ต้องเป็นช่างไม้แล้วก็สามารถที่จะยืนในที่สูงแล้วก็ทรงตัวเก่งแล้วก็รู้ทิศทางของไม้ว่ามันจะไปทางไหนมาทางไหนเวลารื้อนะ ก็ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนนี่คืออัปเดตใน ภาคค่ำๆของวันนี้เขาเจริญพร